สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มาลุ้นลาวสตาร์วันที่ 28 อันนี้ของวันที่ 27 นะจ๊ะเนาะ เพิ่นออก 413 บน 53 ล่างว่าซั่น 13 บน แม่มิลาบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้เลขบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ สูตรคำนวณล่าง เพิ่นออก 53 ของแม่มิลาก็บ่เข้าพี่น้อง มื้อนี้ถือว่าบ่เข้า เข้าอยู่ที่วิ่งรูดที่ 4 ตรงนี้เด้อจ้ะเด้อ 4 บนเนาะจ้ะเนาะ วิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 2 เข้าแต่ 4 ตัวนี้ 13 413 53 5 กับ 3 อยู่หลักเดียวกันพี่น้อง เลยบ่ได้กินขนมเนาะจ้ะเนาะ ของวันที่ 27 เฮามาลุ้นต่อของวันที่ 28 กันจ้า ลาวสตาร์ออกบ่าย 3 45 นาทีเนาะจ้ะเนาะ เอาลุ้นเบิ่ง เฮ็ดออกมาก็สิได้ประมาณนี้จ้ะ สูตรคำนวณบนหลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 4 ได้ 6 ได้ 7 หลักหน่วยได้ 8 ได้ 9 ได้ 0 จับคู่จ้ะ 48 40 ตัวชอบเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องชอบตัวใดก็จัดไป 69 60 69 60 แม่มิลาจัดไว้ให้สี่คู่เด้อจ้ะเด้อ หลัก 10 ได้ 4 ได้ 6 ได้ 7 จับคู่ได้เก้าคู่ พี่น้องชอบก็จัด บ่ชอบก็บ่เป็นหยัง บ่มักเฮาก็ผ่านเนาะจ้ะเนาะ สูตรคำนวณล่างจ้ะ 49 ตัวชอบแม่มิลา 58 8 หลัก 10 8 หลักหน่วย หลักหน่วยนี่ชนกันแล้วจ้ะเด้อ เฮ็ดออกมามันสิชนกันนี่ ได้ 8 ได้ 9 ได้ 0 นี่ก็ได้ 8 ได้ 9 ได้ 0 แต่หลัก 10 ชนอยู่ที่ 4 วิ่งรูดที่ 4 จ้ะ 88 89 ถ้าฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ ชอบตัวใดจัดไว้พี่น้อง ก็ออกโป๊ะโป๊ะโลด สำหรับฮานอย อันนี้เลข 9 เด้อจ้ะเด้อ 89 วิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูดบนล่าง วิ่งรูดบนล่าง อยู่ที่ 4 จ้ะ เอา 4 กับ 8 นะพี่น้องเนาะ 4 กับ 8 ตรงนี้ เอาวิ่งรูดไปสองตัวจ้ะ 4 กับ 8 ลุ้นเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ บ่มักเฮาก็ผ่าน บ่มักเฮาก็บ่ซื้อ เบิ่งไว้ว่าจะเข้าบ่ของลาวสตาร์ บ่าย 15 นาฬิกา 3 เอ้ย 45 นาที จะหลงแต่เวลาล่ะพี่น้อง อันนี้เลข 4 เนาะจ้ะเนาะ 45 นาที จะหลงแต่เวลาเพิ่น ลาวสตาร์ออกบ่าย 3 45 นาทีเนาะจ้ะเนาะ ลาวสามัคคีออก 2 ทุ่มครึ่ง ลาว VIP ออก 3 ทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาออก 2 ทุ่มครึ่งเนาะจ้ะเนาะ สำหรับลาวพัฒนากับวันจันทร์พุธศุกร์ละจ้ะ เอาประมาณนี้จ้า ขอให้เฮงปังๆ ไว้เจอกันในคลิปต่อไป พี่น้องชมฮานอยเป็นเข้าไปชมฮานอยเด้อจ้ะเด้อ ฮานอยเข้าทุกวันปังทุกมื้อ ประมาณนี้จ้า เฮงๆ รวยๆ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า